สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fibo เก้าเก้า นะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตกราฟ bitcoin นะครับ ก็เป็นกราฟปิด ปิดเดือนก่อนแล้วกันนะ ถ้าปิดสัปดาห์มันจะเป็นสัปดาห์แรกของเดือนนะครับ การที่ปิดเดือนก่อนนะแล้วปิด week ทีหลังนะครับ ก็ต้องมาดูว่า ราคายืนในฐานไหนได้บ้างนะครับสำหรับปิดกราฟใหญ่ในวันนี้นะครับ ก็มีความผันผวนเนาะนะครับ ก่อนปิดหนึ่งวันนะครับ bitcoin ร่วงมาจาก แปดหมื่นเท่าไหร่ไม่รู้นะแต่รู้แค่ว่าจุด low เนี่ยประมาณ เจ็ดหมื่นแปดพัน ได้นะ ถือว่าลงมาพอสมควรนะครับ ก็ลงมาทิ้งไส้ปิดเกินนะ ใช้คำว่าปิดเกินฐานนะครับ ปิดเกินฐาน แปดหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วเด้งกลับนะครับ อันนี้ก็เป็นความไม่ชัดเจนละ เพราะอย่างนั้นแน่นอนมันเด้งไปไหนเดี๋ยวมันต้องกลับมาหลุดนะครับ เพราะว่า ในในภาพรวมนะวันนี้อยู่กับกราฟ Wake Off นะครับ ซึ่งเป็นกราฟที่เลิกวิเคราะห์ไปแล้วนะครับ แต่ก็ยังหยิบมานะครับ เพราะว่าเอามาแก้ไขอะไรหลายๆจุดหลังจากกราฟเฉลยไปแล้วนะครับ ก็มันมันความจริงมันก็ยังอยู่ในทรงนี้แหละนะ แต่ผมพยายามจะห่างๆมันนิดนึงนะครับ เพราะว่ายิ่งเรา pattern เยอะนะ มันยิ่งทำให้เราสับสนในทิศทางนะนะครับ ซึ่งในในตอนนี้เราอยู่แถวๆประมาณเพจ D เพจ E แล้วแหละนะครับ มันก็ถือว่าลงมาลึกพอสมควรเลยนะครับ ซึ่งตั้งแต่กราฟเนี่ยผมเล่นกันตั้งแต่อยู่แถว ยู เอ ที ดี แล้ว ตั้งแต่แสนแสนเจ็ดแปดหนึ่งสองนะแสนห้าแสนสองนะครับนะใครที่ติดตามช่องผมมาก็จะรู้ดีเลยนะครับ ว่า sell ใหญ่ๆกันมานะอ่าเปอร์เซ็นต์เคมอะไรก็มีอยู่หน้าเพจหมดเนาะวันนี้เอาเอามาพูดถึงเรื่องอ่าการกลับขึ้นไป test แปดหมื่นสามพันห้าร้อยห้าถึงแปดหมื่นหกพันนะ ซึ่งผมได้โพสต์ในอ่า ทวิตเตอร์นู่นนะครับ ไม่ได้โพสต์หน้าเพจนะ เพราะว่ากราฟมันแตกแน่นอนถ้าโพสต์หน้าเพจนะ มันเป็นกราฟเล็กนะ เวลาโพสต์ในเพจแล้วมันจะไม่ชัดเจนเหมือนแอปอื่นเขาอะนะนะครับ ก็ได้เตือนไปในกลุ่มไลน์แล้วนะครับ ในกลุ่มไลน์นะครับ เพื่อนๆไม่มีลิงก์นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ใต้คลิปแล้วกันเนาะ หรือว่าไปเอาหน้าเพจฟิโบนะครับ ผมมีลิงก์อยู่ นะครับ มีลิงก์อยู่ ก็มันจะขึ้นมา test อะนะครับ ตั้งแต่ แปดหมื่น แล้วล่ะนะครับ ในในห้อง Discord Signal ทีมเทรดก็ ที พี ตั้งแต่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน ก็ใช้คำว่า ที พี กันหมดนะครับ แล้วเดี๋ยวไปหาเข้าใหม่เพราะมันลงมาพอสมควรนะนะครับ มันลงมาเยอะมากนะ บางคนก็ ได้กำไรมาตั้งแต่ เก้าหมื่นสาม พัน ไอ้ เก้าหมื่นสี่พันสามร้อยสามสิบห้า นะครับ เก้าหมื่นสองร้อย นะครับ หรือประมาณ แปดหมื่นหกพัน นะครับ ก็ทยอย ที พี กันนะนะครับ ก็สำหรับมุมมองภาพรวมนะครับ ในวันนี้นะครับ ที่ได้เอามาเตือนนะ อันนี้ก็เว็บคอนการ์ดนะครับ เพื่อนๆสามารถเอามาไว้ดูได้นะครับ ก็จะเป็นวานออเดอร์นะครับ เป็นไซส์ใหญ่ของวานนั่นแหละนะครับ ที่ผมได้เตือนไปนะ คือผมเตือนตั้งแต่อยู่นี่แล้วนะ ประมาณ เจ็ดหมื่นเก้าพัน เกือบ แปดหมื่น นะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยผมสังเกตเห็นนะครับ มีวาน อ่าโพวานนะ Long นะประมาณแถวแถวบ่ายโมงครึ่งอะนะ ร้อยยี่สิบ BTC บ้างนะไอ้นี่ก็ ไอ้นี่เท่าไหร่วะเนี่ย ไอ้ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด BTC นะคือไซส์ไม่ใช่ไซส์เล็กๆนะไซส์ระดับสิบล้านนะครับสิบล้านดอลลาร์นะครับหรือสามร้อยยี่สิบล้านบาทเลยนะ ไซส์มันเยอะไซส์มันใหญ่มากนะ สามร้อยสี่สิบล้านได้นะ อันนี้ร้อยสี่สิบแปด BTC นะครับไซส์ก็ประมาณ อ่าประมาณสามร้อยล้าน up นะครับสามร้อยล้านบาท up นะครับ นะก็ถึงขั้นว่าโอ้ยนะก็พอสักพักหนึ่งนะมันคือมัน long ตอนแดงอ่ะนะแต่พอมันมันถึงไอโซนเขาเรียกว่าโซนเนี่ย โซนแนวรับที่หนาแน่นของ long แล้วกันเนาะนะครับซึ่งถ้ามันหลุดถ้ามันโดนล้างแถวแถวถ้าเราเห็นมันเหลื่อมมาแถวแถวประมาณ เจ็ดหมื่นห้า เจ็ดหมื่นสี่ เจ็ดหมื่นสาม เนี่ยนะครับมันจะเป็นโซนที่ลงลึกแถว high ยอด high ของเดือนมีนานะปีที่แล้วนะก็เท่ากับว่าอ่า เหมือนเป็นสัญญาณการจบรอบในระดับระดับใหญ่ระดับหนึ่งอะนะเป็นการจบรอบแบบเขาเรียกว่าอย่างเช่นจบรอบ wave สามใหญ่ เพื่อลง wave สี่อะไรประมาณนี้นะครับนะซึ่งมันมันเหมือนกับว่ามันลงไปในจุด high เดิมอะแล้วไปลึกกว่าเดิมแน่นอนเพราะว่ามันต้องเคลียร์พวกนี้ละพอมันเคลียร์พวกนี้ข้างล่างนู่นเลยโล่งๆหมดเลยนะนะครับก็ต้องไปเริ่มสร้างฐานกันใหม่ข้างล่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ long ก็ อ่าสาย buy long แล้วกันเนาะ position long เนี่ยเราก็จะเห็นว่าอ่าสุดๆของมันก็แค่ หกหมื่นสี่ หกหมื่นห้า แล้วนะครับถ้ามันโดนหมดนี่หมดดงนี่ก็โน่นต้องไปทำฐานใหม่เพราะมันต้องรูดระดับ สี่หมื่นแปดพัน สี่หมื่นเก้าพัน นะครับมันก็น่าจะมีการเพิ่มแนวรับขึ้นมานะครับแต่โดยรวมนะต้านน่ะ ต้าน ถ้าต้านจริงๆมันจะอยู่แถวๆประมาณ แปดหมื่นห้าพัน ถึงโน่นเลย หนึ่งแสนสอง แสนสาม เลย ถือว่ากลับขึ้นไปยากมากในช่วงนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้เกิดแรงซื้อกลับขึ้นมาประมาณ เก้าหมื่นสามพัน นะครับก็มี position จาก Coinbase นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านเอ้ยหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด BTC Spot นะครับก็ซื้อกันขึ้นไปเนาะพอซื้อกันขึ้นไปเนี่ยคือ มัน ในมุมมองนะก็ผมมองไว้ที่ แปดหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง แปดหมื่นหกพัน นะก็เดี๋ยวมาดูใน สภาพคล่องนะยี่สี่สิบแปดชั่วโมงนะ สี่สิบแปดชั่วโมงเนี่ยจุดที่จะขึ้นล้างนะเป็นไปได้ก็น่าจะเป็นการขึ้น test มากกว่าไม่ได้ขึ้นล้างหรอกนะประมาณ แปดหมื่นห้าพันสามร้อย นะ แปดหมื่นห้าพันสามร้อย หรือประมาณ แปดหมื่นสี่พัน แปดหมื่นห้าพัน เอานะครับ เนาะก็อันนี้คาดการไว้นะครับ แล้วทีนี้เข้ามาดูในกราฟนะ Wake Off เนี่ยอยู่ประมาณ อ่าเพจ D ถึงเพจ E นะครับซึ่งอ่าอาจจะเป็นเพจ D ก็ได้นะอยู่ที่อ่า เอส โอ ดับเบิลยู ขึ้น test line อยู่นะครับไลน์ก็จะอยู่แถว แปดหมื่นหกพัน นะครับ แปดหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นการ test line ครั้งสุดท้ายนะครับ เพราะว่ามันมัน test support นะครับ test support ที่ แปดหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะครับ แล้วก็หลุดลงมานะครับเคลียร์ เอส โอ ดับเบิลยู ต่อนะครับ แล้วก็ขึ้น test นะครับ รอบนี้นะครับ ผมมองว่านะ ถ้า test แปดหมื่นสามพัน ถึง แปดหมื่นหกพัน ได้แล้วเราไม่ไปมากกว่านี้นะครับ แล้วประจวบเหมาะกับการปิดเดือนแล้วก็ปิดสัปดาห์ในวันจันทร์อีกนะครับ มันจะทำให้เกิดแท่งแดงต่อเนื่องในวันในสัปดาห์หน้าแล้วก็เดือนเดือนเดือนใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็จะทำให้เดือนใหม่เนี่ยลากลงมาแบบ โอ้ผมมองว่าเนี่ยเข้าฐานไปแล้วนะ คือการปิดหลุดฐานในในภาพรวมของ สี่ ชั่วโมงหรือ หนึ่ง ชั่วโมงไปแล้ว นะการปิดแบบนี้แล้วเด้งขึ้นเนี่ยนะครับ ผมจะวงให้ดูนะ สมมุติว่าฐานแสนสองนะครับฐานแสนสอง นี่การปิดหลุด สองสาม รอบนะครับเนี่ยปิดหลุดนะครับ แล้วเด้งขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ มันเป็นสัญญาณของการเด้งขึ้น test เฉยๆนะครับ ก็อาจจะเป็นการ test ฐานแสนห้านะครับ อย่างเช่นเนี่ยตรงเนี้ยนะครับเนี่ย เนี่ย test ฐานนะครับ แล้วก็ทำให้อ่ามันหลุดดิ่งลงมานะครับ อันนี้ก็เหมือนกันอาจจะเป็นการเด้ง test ฐานนะครับเนาะก็เดี๋ยวไปดูในเรื่องของในฐาน Fibo เลยแล้วกันนะนะครับ ก็ ซึ่งราคามันลงมาประมาณ เจ็ดหมื่นแปดพัน นะครับนะเหล่าผู้นำจิตวิทยานะครับนะไมเคิลเซเลอร์นะครับ ก็มาทวิตเลยนะวันนี้นะ เป็นเรื่องที่ ผมผมอ่านแล้วมันก็ตลกดีนะครับ เพราะว่าทุนแกช้อนต่อเนื่องมาตั้งแต่แสนกว่านะแสนห้าแกก็ช้อนแสนหกแกก็ช้อนนะแสนสองแกก็ช้อนนะ คือหลักแสนแกช้อนไม่หวั่นไม่ไหวนะ ก็คือช้อนทุกราคานะไม่ได้มีอะไรในใจเลยแหละนะครับ แล้วทีนี้ต้นทุนนะทุนเฉลี่ยมันก็ขึ้นมา หกหมื่นแปดพัน หกหมื่นเก้าพัน ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดอ่ะเกือบ เจ็ดหมื่น แล้ว ทีนี้ราคาลงประมาณ เจ็ดหมื่นแปดพัน นะครับ โพสจะขายไตแล้ว คือไม่ได้ขายไตหรอก มันมันเหมือนกับว่าเออโพสปลุกระดมอ่ะ ประมาณว่าเออถ้ามีไตอ่ะ ถ้ามีไตกับ BTC เก็บ BTC ไว้แล้วขายไตดีกว่า เชื่อเลยนะ เดี๋ยว BTC กลับขึ้นซื้อไตได้ สองสาม ข้างเอาไปใส่เลยยอดมนุษย์แน่นอน นะครับ แต่ผมว่ามันมันมันเป็นเรื่องตลกที่แกแกโพสต์นะ แล้วเดี๋ยวจะเห็นแกมาเรื่อยๆถ้าถ้าราคาลงต่ำอีกอ่ะ อ่าถ้าไปอยู่จุดทุนน่ะลองลองนึกภาพดูนะนะครับว่าอ่าเหมือนกับ อ่าเข้าไปในจุดทุนน่ะนะแต่ที่จริงนะผมว่าระดับนี้เขาก็คงมีอ่านักวิเคราะห์ที่สามารถอ่าวิเคราะห์ตลาดได้แหละนะครับนะซึ่งในมุมมองแกช้อนแหลกอย่างเดียวนะเพราะว่า อนาคตมันจะไปอีกไกลใช่ไหมอีก bitcoin ถ้ารอได้นะนะครับแต่ในมุมมองของภาพรวมคนคนเทรดไงมันมันรอไม่ได้นะบางคนก็ต้องเอาแล้วปีนี้ต้องจัดละอย่างเงี้ยนะครับก็โอเคนะเข้ามาในกราฟ Fibo เลยนะครับวันนี้ก็จะเป็นกราฟ Fibo ล้วนๆนะคือ Wake Off ไม่เอาแล้วนะครับก็เอาไปคุยเล่นๆกันแล้วกันเนาะนะครับสำหรับกราฟ Fibo ในวันนี้นะครับ ขยายมาในภาพรวมหนึ่งชั่วโมงแล้วกันเนาะสั้นๆนะครับแล้วเดี๋ยวจะไปสรุปในเรื่องปิดเดือนนะก็ตอนที่เราคุยกันนะครับว่ามันจะกลับมา test แปดหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับซึ่งผมไม่ได้โพสต์หน้าเพจแหละนะครับแต่ผมโพสต์ในทวิตกับห้อง ไลน์ Open Chat นะครับนะซึ่งเผื่อจะมาฟังคลิปนี้ราคามันก็ขึ้นมาแล้วนะครับซึ่งตอนที่โพสต์ก็อยู่ประมาณ เจ็ดหมื่นแปดพัน เจ็ดหมื่นเก้าพัน แปดหมื่น นะครับตอนนี้กลับมาประมาณ สามพัน กว่าแล้วนะครับก็มาในมุมมองกรอบแดงละนะครับซึ่งผมมองว่ามันจะอยู่ในโซนนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นโซนที่ เป็นเป็นโซนฐานใหญ่ นะมันผันผวนก่อนที่จะปิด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 เดือนนะครับนะ ตอนนี้นะครับถ้า test แปดหมื่นหกพัน แล้วนะครับเกิดแรงทุบมานะครับจุดที่มันจะหลุดกลับก็คือ แปดหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบห้า นั่นแหละนะครับแล้ว แปดหมื่นหกพัน เนี่ยยังมีความเสี่ยงอยู่เล็กน้อยเผื่อมันเกินนะครับให้ให้ใช้วิธีนะครับสำหรับ สายที่ไม่ได้ sell นะหรือว่าคนที่ cut ไปแล้วนะครับซึ่งผมกับห้อง Signal cut กันตั้งแต่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน แล้วนะครับ cut กันตั้งแต่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน แล้วนะครับมันอาจจะถึง แปดหมื่นหกพัน หรืออาจจะไม่ถึงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดแรกที่จะเป็นจุดดักก็คือ แปดหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบห้า จุดที่สองก็จะเป็น แปดหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ แน่นอนว่าต้องรอเกินรอเกินแล้วเล่นตามน้ำนะครับก็ในมุมมองนี้นะครับสำหรับสายยิงสั้นนะสายยิง เอส แอล อะไรต่างๆนะไม่เหมาะสำหรับสาย run trend นะนะครับกราฟผมนะคือพูดจบก็คือจบนะครับเพราะว่าถ้าเราโดนตัดเราก็แค่ไปหาเป้าใหม่แค่นั้นเอง นะครับตอนนี้มันสกิดแถว แปดหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบห้า แล้วแล้วผมเชื่อว่า เอฟ ซี ที่ติดตามอยู่นะครับไม่ต้องรอฟังคลิปนี้ก็ได้นะแต่ถือว่าฟังหน่อยก็ดีนะครับนะพอวิเคราะห์มาแล้วนะครับเผื่อเรามันวิเคราะห์ราคามันก็ขึ้นมาที่เราคาดการณ์ไว้แล้วนะครับทีนี้ ฐานนะครับแยกให้ออกระหว่าง แปดหมื่นสามพัน นะครับถึง หกหมื่นเจ็ดพัน มันคือมันเข้ามาปิดในนี้แล้วนะครับมันขึ้นไปก็ปล่อยมันนะครับ <coughs> ในมุมมองเนาะก็อาอาจจะมีโอกาสแหละเดี๋ยวต้องรอดูว่า ราคาจะถูกลากขึ้นไปได้ประมาณไหนนะถ้าอยู่แถวนี้โอเคเลยนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของปิดเดือนดีกว่านะครับ มาดูในเรื่องของปิดเดือนนะครับเพราะว่าวันนี้ไม่มีอะไรพูดเลยนะคือมันพิมพ์ไปหมดแล้วในห้องในห้องไลน์นะแต่คนที่มาติดตามใหม่นะครับผมผมมองว่าอ่า สามารถเข้ามาในห้องไลน์ได้นะเดี๋ยว อ่าโพสต์ห้องไลน์ไว้ใน ใต้คลิปแล้วกันนะครับหรือว่าท่านจะไปดูในดูลิงก์ไลน์ในเพจเฟซอ่าเพจ Facebook นะครับ fibo เก้าเก้านะนะครับจะมีลิงก์ไลน์อยู่เข้ามาได้เลยนะเป็นไลน์ของ เอฟ ซี นะเราไว้คุยกันนะเวลามีอะไรด่วนๆอย่างเช่นเย็นเนี้ยนะครับผมไม่มีเวลาทำคลิปอย่างเงี้ยนะเออผมไม่มีเวลาทำคลิปผมก็พิมพ์ไปก่อนว่าเออเนี่ยกราฟเป็นอย่างนี้นะแต่ผมไม่ได้อธิบายแค่นั้นเองวันนี้ก็มาคุยคุยกันนะนะครับ มาคุยคุยกันนะครับ ก็ไปดูกราฟปิดเดือนเลยแล้วกันนะ ปิดเดือนผมไม่รู้จะใช้กราฟไหนนะฟิโบมันใหญ่ เดี๋ยวดู เนี่ยเห็นไหมมันก็ลายตาไปหมด นะครับเอาเป็นว่าปิดเดือนผมหากราฟแป๊บหนึ่งนะ โอเคคงจะเอากราฟนี้แหละ นะครับปิดเดือนเนี่ยนะครับ อย่างที่เกริ่นกันไว้ประมาณวัน เมื่อวานหรือวันก่อนเนาะนะครับเดือนที่มันปิดได้เนี่ยนะครับเดือนที่มันปิดส่วนใหญ่นะครับ ก็ไม่ต่ำกว่า แปดหมื่น เอ้ยไม่ต่ำกว่า เก้าหมื่น แต่เดือนนี้ปิดต่ำกว่า เก้าหมื่น ละ นะครับจุดสำคัญจุดพีคเลยก็คือ แปดหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ แปดหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ อ่า กราฟมัน ไม่มีกราฟว่างเลยนี่ไง อ่าโอเคกราฟนี้แล้วกันนะ กราฟนี้แล้วกันนะครับเราดู เอส เอ็ม ไอ ของเดือนนะถ้าตัดสี่สิบลงนี่ลงอีกเยอะเลยนะแต่กลัวมันจะตัดลงราคาคงลงไปข้างล่างแล้วล่ะประมาณ ห้าหมื่น สี่หมื่น แล้วล่ะนะครับ ประมาณ ห้าหมื่น สี่หมื่น สี่หมื่นเก้าพัน อ่ะนะ อ่าจริงๆนะอย่างเช่นแท่งเนี้ยนะครับเนี่ยกว่ากว่าจะตัดสี่สิบลงเนี่ยมันลงมาโน่นละ สองหมื่นแปดพัน ละนะครับนะก็ถือว่าเป็นการจบเว็บสี่นะครับแล้วก็ขึ้นเว็บห้าอันนี้ก็เป็นการจบเว็บสามเพื่อลงเว็บสี่นะครับเนาะ แปดหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ แปดหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ นะครับถึงนะครับ อ่าเท่าไหร่นี่แปดศูนย์แปดห้าเก้านะครับอันนี้เป็นฐานสำคัญนะครับ แปดศูนย์แปดห้าเก้านะครับโอเคถ้าปิดนะครับถ้าอย่างสมมุติวันนี้มันเด้งแค่ประมาณ แปดหมื่นสามพันห้าร้อยห้า นะครับไม่ถึง แปดหมื่นหกพัน นะครับถ้าเด้งแค่ แปดหมื่นสามพันห้าร้อยห้า เนี่ยแล้วลงต่อเงี้ยนะครับหรือว่าลงไปต่ำกว่า แปดหมื่น อีกรอบหนึ่งหรือไปประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน อย่างเงี้ยแล้วก็ยังอยู่แถวนั้นแล้วปิดเดือนสมมุตินะครับวันนี้นะครับแล้วปิดพรุ่งนี้เช้านะครับราคาไปปิดต่ำกว่า แปดหมื่น นะครับ เดือนต่อไปเนี่ยจะเทส แปดหมื่น แล้วลงนะครับ นะเดือนต่อไปจะเทส แปดหมื่น แล้วลงเกินได้นิดนึงแหละนะครับแต่ก็ลง นะครับแต่นะครับถ้า ปิดในกลางช่องระหว่าง แปดหมื่นแปดหมื่นห้าพันเก้าร้อย ถึง แปดหมื่นหกพัน นะครับ ต้องดูว่าปิดกลางตรงไหนนะครับ ต้องต้องดูว่าปิดกลางตรงไหน ถ้าปิดสูงกว่า แปดสามห้าห้า นะครับ อันนี้จะเป็นการขึ้น test แปดหมื่นหกพัน ถึง เก้าหมื่น ได้เลยนะครับ ถึง เก้าหมื่น เก้าหนึ่งหกสี่ศูนย์ ถ้าเกิดปิดเกิน เก้าหมื่น แปดหมื่นสามพันห้าร้อยห้า นะนะครับ มันจะออกทรงนี้นะครับ แล้วถ้าปิด ถ้าปิด ถ้าปิดสูงกว่า แปดหมื่นหกพัน นะครับ ก็จะออกทรงนี้นะครับ มีโอกาสขึ้น test เก้าหมื่น นะครับ เนาะ ก็จะมีเปอร์เซ็นต์มากขึ้นแค่นั้นเองนะครับนะแต่ถ้าปิดต่ำกว่า แปดหมื่นสามพันห้าร้อยห้า หรือปิดต่ำกว่า แปดหมื่นแปดพันห้าร้อยเก้า โอเคนะนะครับ มันจะเล่นในฐาน ที่เคยเล่นกันในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็จะประมาณนั้นนะครับ อันนี้เป็นแค่การคาดเดานะ นะครับ ซึ่งถ้าไปดูในเรื่องของคือเดาอะนะครับ คือมันยังไม่ปิดเราเดาว่ามันปิด นะครับ ก็ เข้ามาดูในกราฟนะ วันนี้ก็ผันผวนเลย ก่อนปิดเดือนนะครับ ก็อย่างที่เตือนไปนะ ใครมา short แถวนี้นะวงแตกนะครับ นะวงแตกโอเคเนาะสำหรับ บี ที ซี เดี๋ยวไปโฟกัสตรงนี้เดี๋ยวกราฟมันจะยาวนะครับ ส่วนโซนะครับ โซนี่เอามาคุยกันในเรื่องของ เด้งมาตาม บี ที ซี นั่นแหละนะครับ เด้งมาตาม บี ที ซี แต่มีในเรื่องของ ซี เอ็ม อี นะครับ ซี เอ็ม อี Future นะครับ ที่จะ list โซเข้าไปในรายการนะนะครับทำให้มันดีด ดีดตัดขึ้นมาได้ประมาณเกือบหนึ่งร้อยห้าสิบหลักนะครับ แต่สำหรับโซเนี่ยนะครับ ปิดหลุดมาแล้วนะครับ ปิดหลุด หนึ่งสี่สอง ไปแล้วนะครับ ซึ่งมันขึ้นไปเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าใครเคยเทรดฐานนี้กับผมมานะนะครับไม่ว่าจะห้องทีมเทรดหรือว่าใครที่เคยติดตามคลิปโซ หรือว่าเคยเทรดโซแล้วกันนะ เราจะรู้เลยว่าไอ้ร้อยร้อยสี่สิบสองเนี่ยไม่ค่อยเอาอยู่ แต่ส่วนใหญ่จะเด้งได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม นะครับนะแล้วไม่เกิน หนึ่งร้อยหกสิบสอง ในช่วงนี้นะครับ ที่เราจะเห็นนะเนี่ยอย่างเช่น หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด หนึ่งร้อยหกสิบสอง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเงี้ยนะครับ ที่มันจะเป็นมุมมองของหลังจากการหลุดมานะครับเนี่ย เราจะเห็นเลยว่าเป็นเป็นการขึ้น test ขึ้น test แต่ส่วนใหญ่เนี่ยลงมาทำ low หมดเลย หนึ่งร้อยเจ็ดนะหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับ นะก็รอดูต่อไปนะสำหรับโซนะครับมันคือมันมันมันดีดเกินเกินต้านนะต้องไปวัดในเรื่องของ บี ที ซี แทนนะนะว่า บี ที ซี จะทุบกันเมื่อไหร่นะครับก็ประมาณตอนนี้ก็อยู่ในโซน แปดหมื่นสี่พัน แปดหมื่นสามพัน ถึง แปดหมื่นสี่พัน ในกรอบแดงนี่แหละนะครับ ส่วน มุมมองของ Ethereum นะครับ ก็ยังทำทรงเหมือนเดิมนะครับ ผมว่านะคือมัน Ethereum เนี่ยตอนนี้มันจบฐาน สองพันเก้าร้อย ถึง สองพันสามร้อย นะครับเป็นฐานเล็กในในมุมมองนะครับ ซึ่งมันเด้งขึ้นเนี่ยนะครับ ถ้า test ได้นะสำหรับ Ethereum ก็ประมาณ สองพันสองร้อย ถึง สองพันสองร้อยแปดสิบสอง ถึง สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ในมุมมองเนี่ยนะครับ เพราะว่ากราฟใหญ่เนี่ย กราฟ week เนี่ยนะครับ มันหลุดเส้น สี่ ปีมานะครับ ซึ่งถ้ามองภาพรวมเป็นการ test เส้น สี่ ปีผมผมพอเข้าใจนะเนี่ย แท่งแท่ง week เนี่ยนะครับ แล้วก็ถ้าในมุมมองของ week เนี่ย ถ้าเกินเกินไว้ วันจันทร์ถ้ายังปิดต่ำกว่าเส้นลายเส้นอ่าเส้น สี่ ปีอ่ะเส้น สาม สาม ปี แปด เดือนเนี่ยเส้น สองร้อย เส้น อี เอ็ม เอ นะครับ ถ้ายังปิดต่ำกว่า สองพันสองร้อยแปดสิบสอง เนี่ย ก็คือเหมือนกับว่าไม่สามารถเข้าฐานนี้ได้ นะครับ มันจะลงมาเก็บในกรอบเขียวนะครับ นะซึ่งในกรอบเขียวฐานนี้จะเป็นฐาน สองพันเก้าสิบสอง ถึง เก้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งมันมาทิ้งไส้ไว้ที่ ปลายฐานเลย แต่ยังไม่เข้าฐานแค่นั้นเอง คือหนึ่งเลย panic แรกก็คือสาม สามเส้น สามจุดแปด ปีนะครับ เส้น สามจุดแปด ปี panic ที่สองนะครับก็เป็น uptrend ที่เริ่มมาจาก แปดร้อย นะครับ แปดร้อยสี่สิบ แปดร้อยห้าสิบ นะครับเนี่ย ถ้าหลุด สอง อย่างนี้มาแล้วนะครับ ก็จะเป็นฐานสุดท้ายจุดหลุดก็คือ สองพันเก้าสิบสอง ก็คือฐาน Fibo นะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าหลุดฐาน Fibo เข้ามาเมื่อไหร่นะครับ จุดนี้ก็ถือว่าเป็นการเก็บของของ Ethereum เลยนะครับ ซึ่งในอดีต Ethereum เนี่ยนะครับก่อนมันจะเป็น season coin นะ มันมันขึ้นสุดแล้วมันก็ลงสุดเหมือนกันนะครับ เราก็จะเห็นว่าขึ้นสุดอาจจะลงสุดก็ได้นะครับนะก็คาดคาดเดากันไปเนาะนะครับสำหรับมุมมองนี้นะครับ ก็อ่า มีหลายคนถามนะ Spot ดี ซี เอ โอเคไหมนะครับสำหรับมุมมองของภาพรวมของตลาด เอา season รอบสองยังไม่เกิดนะครับ แต่รอบแรกนี่เกิดไปแล้วใช่ไหมนะครับ มันมีสองรอบนะที่ผมเคยวิเคราะห์ไว้นะครับ ซึ่งรอบที่สองเนี่ยมันจะเกิดใน wave ห้าของ BTC ใช่ไหม wave ห้าอย่างน้อยมันก็จบปลายปีนะครับ แต่ว่า ก่อนจะถึงกลางปีเนี่ยมันจะต้องมีการย่อก่อนประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ BTC หรือ หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของ Ethereum นะครับ ถ้า หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ง่ายๆเลยก็วัดไปเลยนะครับเนี่ย ถ้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับนะหรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณ หนึ่งพัน ต้นๆนะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ก็อยู่ในฐานแนวรับ Fibo อยู่นะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เผื่อ panic ก็โน่นน่าจะ หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่ง หรือประมาณไหน นะครับ เพราะว่าถ้าหลุดมาได้ขนาดนั้นนะครับสำหรับ Ethereum เนาะ นะครับ ไปที่ตัวอะไรดีนะครับ แปดหมื่นสี่ นะ คลิปนี้ผมจะพยายามจบให้สั้นนะ คือ บี ที ซี เนี่ยที่ผมพูดในเรื่องของ panic ต่างๆนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นมันอยู่ในกราฟไหนนะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ น่าจะกราฟนี้แหละ เพราะว่า panic แรกจะเป็น อี เอ็ม เอ ใช่ไหม panic ที่สองก็จะเป็น uptrend ที่ผมลบไปนะ คือมันเป็นเส้นไม่ค่อยชัดเจนอะนะ โอ้โห ดูดิ ทิ้งไส้ยาวอย่างกับกระสือกระสือเลยนะ นะครับ นะ ก็ประมาณนั้นนะครับ panic สำหรับ บี ที ซี ก็ยังไม่มีอะไรมากนะครับ คืออ่าต้องรอ retest เด้ง retest เด้ง retest อย่างที่วิเคราะห์ไปแล้วกันเนาะ โอเค อ่า panic ที่ห้านะครับสำหรับโซกับ Ethereum ที่มันเทตลาดมานะครับ ซึ่งภาพรวมตลาดมองว่า Binance เป็นคนเทนะ แต่เจ้าของมันบอกว่ามันไม่ได้เทนะนะครับ มันไม่ได้เทเลย มันยังอยู่เหมือนเดิมอย่างเงี้ยนะ แล้วข่าวมันปัดมาจากไหน แล้วตลาดก็เทด้วยนะ ก็มันเป็นเรื่องของข่าวแล้วของมันจะลงมันก็ข่าวแค่ตด แค่ตดนิดเดียวนะ มันก็ลงมาแล้วนะครับ ก็สำหรับ เอ็กซ์ อาร์ พี อ่ะนะครับ มันจะเป็นเหรียญที่เป็น panic ที่ห้าของ Bitcoin นะครับ ซึ่งภาพรวมตัวนี้นะครับถ้าในฝั่ง บี ที ซี อ่ะนะครับ ฝั่งของ บี ที ซี เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยนะทุนไปอยู่ที่มันเยอะมากนะ เนี่ยทุนเข้าไปประมาณตั้งแต่ rate rate หกร้อยนะครับ ในปี สองสี่ เนี่ย ในในในเดือนพฤศจิกา เดือนพฤศจิกาวันที่ สิบสอง นะ เมื่อเทียบกับ บี ที ซี นะครับ พฤศจิกาวันที่ สิบสอง เนี่ยประมาณนี้เลย พฤศจิกานะครับ โซนประมาณนี้เลยนะครับ ก็คือตอนนี้ทุนของอ่า เอ็กซ์ อาร์ พี อ่ะนะ มันอยู่แถวแถว เจ็ดหมื่นหกพัน แต่ราคายังไม่หลุด เจ็ดหมื่นหกพัน แค่นั้นเองนะครับ มันเลยไม่เกิด panic นะครับนะ panic ในที่นี้ก็หมายถึงการขายเอาทุนออกนะ เพราะว่ามันอยู่ในจุดทุนนะนะครับ มันอยู่ใน rate ทุนนะครับ เราก็ไม่รู้ว่า rate ที่มันเข้ามันอาจจะ short บี ที ซี มาไว้ก่อนหน้านั้นแล้วนะ แต่มันเพิ่งมาเข้าตรงนี้เฉยๆนะครับ มันอาจจะดอยได้อยู่ก็ได้นะครับ แต่ดูภาพรวมของอ่า เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยนะครับ เอ็กซ์ อาร์ พี บี ที ซี นะครับ ขึ้นไปประมาณ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ แล้วก็ถ้าเกิดจบเว็บสามอาจจะลงมาถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าวัดจากยอดนะ แต่ตอนนี้ลงมาประมาณเท่าไหร่ ลงมาประมาณ สี่สิบถึงยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ ถ้าลงมาประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุนออกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องไปวัดในเรื่องของ เอ็กซ์ อาร์ พี หน้า เอ็กซ์ อาร์ พี นะ เนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลงประมาณ หนึ่ง ดอลเลยนะครับ หนึ่ง ดอลต้นๆ มันเป็นเรื่องถนัดของ เอ็กซ์ อาร์ พี อยู่แล้ว ขึ้นสุดลงสุดเนี่ยนะครับ เราเคยเห็นมันขึ้นสุดแล้วไม่ลงสุดที่ไหน ขึ้นยังไงลงอย่างนั้นนะครับ ขึ้นยังไงลงอย่างนั้นนะปวดหัวเนาะนะครับเนี่ยเผลอๆลึกกว่าเดิมอีกนะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่าในตรงนี้นะอาจจะลงได้ประมาณนี้ก่อนนะนะครับแล้วกลางปีนะครับกลางปีผมมองว่านะครับคือมันลงตาม bitcoin อยู่นะครับ คือถ้าออกตาม bitcoin กลางปีอาจจะมีเด้งแต่อาจจะไม่ new high นะครับก็อาจจะเป็นทรงที่แบบ เด้งขึ้นประมาณนี้นะ สองจุดห้า แล้วก็ลงเป็นขาลง นะครับในปลายปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ย ตอนนี้นะครับถ้าลงก็อาจจะได้ประมาณหนึ่งดอลก่อนนะลึกๆนะครับลึกๆแล้วก็ประมาณต่ำสุด ศูนย์จุดห้า เนี่ยก็อาจจะลงโน่นปลายปีหน่อยไปขาลง นะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปถ้าเกิดทุนออกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ bitcoin ก็ล่มด้วยนะเพราะว่าทุนหนึ่งส่วนใหญ่มาจาก bitcoin นะ นะครับ ลงมากันเยอะเลยนะครับ ก็ สำหรับเหรียญทำเหรียญสุดท้ายแล้วกันนะก็มีคนไปดอยกันเยอะนะครับสำหรับเหรียญทำเนาะก็ปีนี้ทำมันขึ้นเป็นประธานาธิบดีแล้วมันออกเหรียญมานะครับก็เกี่ยวกับการฟ้องร้องอีกแล้วนะครับนะว่า ไม่ ไม่ยังไม่มีการฟ้องร้องใช่หรือเปล่าถ้าผมไม่ได้อ่านข่าวผิดนะแต่ว่ามีมันมีการแบบดักคอนไว้แล้วนะว่า คนที่มีตำแหน่งอ่ะไม่ไม่สามารถมามาเกี่ยวข้องกับเหรียญมีมได้นะ นะครับ เนาะผมว่าแล้วสักวันมันต้องเอาเรื่องนี้มาคุยกันนะแต่ว่าถ้าในภาพรวมของการการวางกราฟนะ มันลงมาเกือบเก้าดอลลาร์แล้วนะครับก็จะอยู่ในไม้สุดท้ายแล้วนะครับ จะเด้งไม่เด้งก็อยู่ตรงนี้แหละถ้าถ้าเด้งเนี่ยก็โอเคถ้าไม่เด้งก็เป็นที่ระลึกไปเลยนะครับซึ่งถ้าลงต่ำได้ก็ไม่น่าจะต่ำกว่าเจ็ดดอลลาร์นะน่าจะอยู่แถวแถว ประมาณเจ็ดดอลลาร์ต้นๆนะแต่ผมใช้ใช้คำว่าประมาณถ้าเล่นตามตามกรอบฟิโบนะลึกสุดก็ประมาณเก้าดอลคือถ้าลงเจ็ดดอลกลับมาเก้าดอลก็จะเป็นจุดซื้อละ นะครับถ้าเหรียญนี้มันไม่ตายไปซะก่อนนะ นะครับ โอเคเนาะภาพรวมวันนี้นะครับเดี๋ยวไปลุ้นตลาดสำหรับ bitcoin แล้วกันเนาะเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ